โอ้โหดูดอกนี้ ขายาวมาก สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันคลิปนี้มุนพาทุกคนมาเก็บเห็ดขมนะคะ เยอะมากทุกคนจะบอกว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวจะเก็บแล้วก็ค่อยไปตัดขาทีเดียวเนาะ จะเอาดอกเล็กๆเนี่ยค่ะ นี่เอาไปดองนะทุกคน เห็ดขมนะคะ เคยกินกันไหมเอ่ย อันนี้ก็บานแล้วนะ แต่ว่ามันสวยอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาทีเดียว นู่นน่ะดอกหนึ่ง ออกเป็นดงเลยทุกคน ถ้ามาเมื่อวานน่าจะพอดีนะ วันนี้มันบานไปเยอะแล้ว เอ้า นั่นดอกหนึ่ง หลงตาไป นู่นน่ะ สุดยอดเลยจ้ะทุกคน อันนี้ก็บานแล้วนะเนี่ย บานแล้ว ดอกนี้ได้อยู่ไหมเอ่ย อันนี้ได้อยู่ ดอกมันน่ารักอะทุกคน <laughs> กระจุ๋มกระจิ๋มเป็นตาฮัก เป็นตาฮัก เป็นตาซัง โหยดูดอกนี้ขายาวมาก จะไปขอสูตรดองเห็ดจากพ่อปู่นะทุกคน ถ้าดองยังไงเดี๋ยวมันจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าดองแล้วมันเป็นยังไง เคยเห็นแต่พ่อปู่แกดอง เอ้า อะไรเหลืองๆนั่น เห็ดมันปู เอ้า เห็ดมันปูจ้ะทุกคน นู่นอีก เออ เห็ดมันปูเริ่มออกเลย นึกว่ามันจะหยุดออกไปแล้ว มันหยุดไปรอบนึงแล้วนะทุกคน ตอนนั้นมันแล้งอะฟินแลนด์อะ มันก็เลยหยุดออก อันนั้นน่ะดอกหนึ่ง เอ้า หันขวามาทางนี้เจอเห็ดมันปูอีกแล้วทุกคน เนี่ยค่ะ เอาเก็บไปเก็บมานี่จะได้ทุกเห็ดนะเนี่ย ว่าจะมาเก็บเห็ดขมพะนะ ก็ไม่เคยเก็บนะเห็ดเนี้ย ปกติก็เดินผ่านเราก็ไม่รู้ว่ามันกินได้ แต่ว่าก็เห็นในหนังสือเห็ดไง ว่ามันเห็ดกินได้ แต่เราก็ไม่กล้าเก็บ เดี๋ยววันนี้จะลองเอาไปชิมดู เขาบอกว่ามันขมนะ รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน <laughs> มันก็ไม่เคยกินเหมือนกันเห็ดนี้ รสชาติออกขมๆเขาว่างั้น ดอกเห็ดนะมันน่ารักอะทุกคนดูค่ะ ดอกน้อยๆ กระจุงกระจิงเหมือนดอกเข็มมันเนาะ ดูค่ะ เนี่ยดอกเล็กๆ อย่างนี้เอาไปดองเนาะ ใส่ในขวดโหลมันคงจะน่ารักอะ เออ <laughs> นึกถึงสภาพถ้ามันไปอยู่ในขวดโหลนะทุกคน เอ้ย เบิ่งเนี่ยจ้ะ เป็นตาฮักให้ ดู โอ้ย ดูดอกนี้ มันออกเป็นดงเลยเด้อทุกคน แต่ว่ามันมาช้าไปนิดนึง อุ๊ย ขายาวมากดูดิ เดี๋ยวจะเลือกเอาดอกเล็กๆดีกว่า ดงนี้ นี่ อันนี้ก็บานไปนิดนึง นี่ดอกนี้ สวยอะ มันเก็บง่ายด้วยเห็ดนี้เนาะ เก็บสนุกดิ อันนี้ก็บานไปนิดนึง แต่ก็ได้อยู่นะ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ เอา ขามันยาวมากเลย บานไปหน่อยไม่เป็นไรอะ มันยังแข็งอยู่ โอ้ย ขายาวมาก น่ารักอะเห็ดเนี้ย ดูดงนี้ มันบานแล้วอะทุกคน ดูสิ เสียดาย ถ้ามาสักเมื่อวานนี้จะได้ดอกสวยๆนะนี่ มันบานแล้วแต่ว่ามันก็ได้อยู่ค่ะ เราก็เอาแต่ไอ้นี่มัน เอาขามันทิ้ง ตัดขามันทิ้งก็เอาแต่หน้ามัน อ้าว นั่นดอกหนึ่ง เป็นตาฮักเนาะค่ะ เบิ่งเนี่ย โอ้ย นั่นดอกหนึ่ง เป็นเห็ด2ดาวนะคะทุกคน ถ้าเป็นคะแนนเห็ดนะคะ ที่นี่ก็ให้2ดาว แต่ค่อยไปตัดขาทีเดียวเนาะ มาช้าไปนิดนึง เอ้า ดอกนี้เป็นอะไร หนอนแทะ ดอกไหนบานเกินมันก็จะไม่เอานะทุกคน ข้างบนอีกนะนุ่น สามดอกนี้ไม่เอาดีกว่าเนี่ย มันบานเกินละ เดี๋ยวเห็ดอันนี้นะทุกคน เห็ดขมนะ มนจะเอาไปดองเกลือนะคะ ถ้าเกิดว่าดองสำเร็จยังไง เดี๋ยวมนจะมาลงสูตรแชร์สูตรกับเพื่อนๆเนาะ มนก็ไม่เคยดองเหมือนกัน จะลองดูเป็นครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวจะไปขอสูตรพ่อปู่มาลองทำดูเนาะ กลับบ้าน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้ช่องน้อยๆช่องนี้เนาะ อุ้ย ยุงกัดเบิ่งเนี่ยจ้า โอ้ย อุ้ย ยุงกัด โอ้ย กลับบ้าน กลับบ้าน <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้ย ยุงกัด ไป กลับบ้านกันค่ะ กลับบ้าน กลับบ้าน